ฝนตกหนักตั้งแต่พลบค่ำลมพัดแรงจนกิ่งไม้สั่นกระทบหน้าต่างไม้เก่าที่ถูกทิ้งร้างมานาน พระอาจารย์ก้องธรรมเดินลุยฝนเข้าป่า เพื่อตามหาสถานที่สงบสำหรับทำสมาธิ เขามาถึงบ้านไม้เก่าที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านร้าง บ้านหลังนี้ดูทรุดโทรมจนแทบจะพัง ผนังไม้เก่าเต็มไปด้วยรอยแตกและเชื้อรา ฝนกระหน่ำลงบนหลังคา เสียงน้ำฝนกระทบพื้นไม้ดังเป็นจังหวะ เสมือนตอกย้ำความเงียบงันรอบๆ ทันใดนั้น พระอาจารย์เห็นหญิงชรา นั่งอยู่หน้าบ้าน ร่างเธอโค้งเกร็ง ผมสีขาวยุ่มเหยิง ตากลมโตที่ดูว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความลึกลับ มองพระอาจารย์ด้วยสายตาที่เหมือนกำลังสอดส่องทุกความคิดของเขา คุณยาย อยู่คนเดียวที่นี่หรือครับ พระอาจารย์เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ยายลีไม่ตอบ มีเพียงเสียงสายฝน และลมพัดกระทบบ้านไม้ที่เหมือนจะคร่ำครวญ พระอาจารย์ตัดสินใจก้าวเข้าไปใกล้ หยดฝนเปียกเสื้อคลุม ท่อนน้ำเล็กๆจากหลังคารั่วตกลงบนพื้นไม้ เสียงดังโป๊ก โป๊ก ทุกย่างก้าว พอเข้าไปใกล้ พระอาจารย์สังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ เปียกน้ำอยู่บนพื้นไม้ ยาวไปยังประตูหน้าบ้าน รอยเท้าดูเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น แต่บ้านนี้แทบไม่มีใครมาเยือนหลายปีแล้ว ในตาของยายลีเปล่งประกายแปลกๆท่ามกลางความมืด พระอาจารย์รู้สึกถึงความเงียบที่แผ่ซ่านไปทุกมุมบ้าน เขาก้าวเข้าไปภายในบ้าน เสียงไม้เก่าครื้นทุกครั้งที่เหยียบ พระอาจารย์พบว่าภายในบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างที่แตกเป็นเส้นเล็กๆ เผยให้เห็นฝุ่นผง และรอยขีดข่วนบนพื้นไม้ พื้นบ้านชื้นเย็น เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้พื้น ยายลีลุกขึ้นโดยไม่มีเสียง ฝ่าฝนก้าวเข้าไปข้างในโดยไม่พูดสักคำ พระอาจารย์ตามหลังด้วยความระมัดระวัง ทุกย่างก้าวของเขาสัมผัสถึงความผิดปกติบางอย่างรอบๆบ้าน เสียงฝีเท้าเหมือนมีอีกคนหนึ่งตามมาเบื้องหลัง แต่เมื่อหันกลับไปไม่มีใครอยู่ กลางบ้านมีกองฟืนเก่าๆกองหนึ่ง ยายลีหยุดและชี้ไปยังมุมหนึ่ง พระอาจารย์เห็นกล่องไม้เก่า ฝุ่นหนา ข้างในมีสมุดบันทึกเก่าๆ และเครื่องรางไม้แกะสลัก พระอาจารย์หยิบสมุดขึ้นมา ไหลมือบนหน้ากระดาษเล็กๆ บอกเล่าเรื่องราวของผู้คนที่เคยมาเยือนบ้านนี้ และหายไปอย่างลึกลับหลายปี ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่รอบบ้าน พระอาจารย์ขนลุกยืนตรง มองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของยายลี ที่ดูเหมือนกำลังยิ้มบางๆกลางความมืด ฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุด ลมพัดแรงจนหน้าต่างไม้สั่นกระทบกับผนังบ้านเก่าเป็นจังหวะ เหมือนกำลังเตือนภัย พระอาจารย์ก้นธรรมหยิบสมุดบันทึกเก่าๆขึ้นมาดู พลางสังเกตยายลีที่ยืนอยู่มุมห้อง แม้ว่าเธอจะไม่พูด แต่ดวงตาของยายลี เปล่งประกายแปลกๆ คล้ายจะสื่อสารบางสิ่ง ขณะที่พระอาจารย์พลิกหน้ากระดาษ บังเอิญได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากหลังบ้าน ก้อง ก้อง เสียงเรียกชื่อเขาชัดเจน ราวกับมีใครยืนอยู่ข้างๆ แต่พระอาจารย์มองไปรอบๆห้อง มุมมืดและเงาของฝนที่กระทบหน้าต่าง กลับไม่เผยให้เห็นอะไรนอกจากยายลี พระอาจารย์เดินช้าๆไปยังเสียง โปรดลิกประตูหลังบ้าน แต่เปิดออกกลับพบเพียงความมืดและสายฝนที่ลมพัดแรงจนเหมือนมีวิญญาณหมุนวนอยู่ในอากาศ รอยเท้าเปียกน้ำบนพื้นไม้ก็ปรากฏชัดขึ้นอีกครั้ง พุ่งตรงไปยังมุมห้อง พระอาจารย์พยายามก้าวตาม แต่ทุกครั้งที่ย่างเท้า เสียงฝีเท้าเหมือนเดินอยู่ข้างหลัง แม้หันกลับไปก็ไม่พบใคร ทันใดนั้น พระอาจารย์รู้สึกถึงความเย็นเยือกพุ่งขึ้นมาที่หลังคอ ราวกับมีมือ invisible สัมผัสตัวเขา เสียงกระซิบก็ย้ำอีกครั้ง อยู่ตรงนี้กับเรา หัวใจพระอาจารย์เต้นแรง เขาพยายามหายใจช้าๆ แต่สายฝน เสียงลม และเสียงกระซิบทำให้ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวไม่หยุด เงาของต้นไม้และฝนบนพื้นไม้เหมือนมีชีวิต ขยับและทอดยาวเข้ามาใกล้พระอาจารย์ทุกที ยายลียืนอยู่นิ่งมุมห้อง มองพระอาจารย์ด้วยสายตาที่ไม่สามารถตีความได้ มือเล็กของเธอสั่นเล็กน้อย พระอาจารย์จึงตัดสินใจพูดเบาๆว่า ยาย คุณยายรู้เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ยายลีพยักหน้า แต่ก็ยังไม่พูดทำให้พระอาจารย์เข้าใจทันทีว่า ความลับบางอย่างในบ้านหลังนี้กำลังรอให้เขาเปิดเผย และเสียงกระซิบที่เรียกชื่อนั้นไม่ใช่ของคนธรรมดา กลางบ้าน พระอาจารย์สวดมนต์เบาๆ เพื่อป้องกันตัวเอง แต่สายฝนและเสียงกระซิบก็ยังคงก้องกังวานรอบบ้าน เขามองไปที่พื้น เห็นรอยเท้าที่ขยายใหญ่ขึ้น และเหมือนมีคนเดินวนรอบตัวเขา จังหวะนั้นหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหยุด แต่ความสงบและสติจากการสวดมนต์ช่วยให้เขารักษาความกล้าไว้ได้ พระอาจารย์เดินไปยังมุมบ้านที่มีแสงจันทร์ลอดเข้ามา แสงสาดลงบนรอยเท้าเปียกน้ำและเงาที่ทอดยาวเต็มพื้นทำให้เขาเห็นเงาร่างบางๆ คล้ายหญิงสาวอีกคน อยู่ด้านหลังยายี แต่เมื่อหันไป เงานั้นก็หายไปเหมือนถูกกลืนไปกับความมืด
พระอาจารย์ถอนหายใจเบาๆ และตัดสินใจว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องสำรวจบ้านนี้ให้ละเอียดกว่าเดิม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ บอกเขาว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ธรรมดา และยายลีไม่ได้เป็นเพียงหญิงชราธรรมดา
รุ่งเช้า หลังฝนหยุด พระอาจารย์ก้องธรรม ยังคงยืนอยู่ภายในบ้านไม้เก่า ที่เต็มไปด้วยความชื้นและกลิ่นอับ เขาหยิบสมุดบันทึกเก่าๆขึ้นมาพลิกอ่านอย่างระมัดระวัง แต่หน้ากระดาษทุกหน้าดูเหมือนจะถูกเขียนด้วยลายมือเล็กๆ และบรรจุเรื่องราวที่น่าขนลุกเกี่ยวกับผู้คนที่เคยเข้ามาในบ้านนี้ และหายไปอย่างลึกลับ ยายลี่ยังคงนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง เมื่อเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตาไม่เคยละจากพระอาจารย์ พระอาจารย์สังเกตเห็นว่า รอยยิ้มบางๆของยายลี่แฝงความเศร้าโศกและความลึกลับ ขณะพลิกหน้ากระดาษ พระอาจารย์เห็นภาพวาดเก่าๆของเครื่องรางไม้แกะสลัก หน้าตาแปลกประหลาดและดูเหมือนมีดวงตาเล็กๆส่องมองอยู่ เครื่องรางเหล่านี้ถูกวางกระจัดกระจายตามมุมบ้าน ดูเหมือนมีใครบางคนเคยใช้มันเพื่อปกป้อง หรือควบคุมบ้านหลังนี้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นข้างหลัง พระอาจารย์หันไป พบยายหลี่ เดินไปยังกองเครื่องรางเก่าๆ แล้วหยิบไม้แกะสลักชิ้นหนึ่งขึ้นมา มือเธอสั่นและพูดเบาๆว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ปกป้องพวกเขา แต่ก็ผูกพวกเขาไว้ด้วย พระอาจารย์รู้สึกขนลุก แต่เขาก็ยังคงสวดมนต์เบาๆเพื่อป้องกันตัว จากสมุดบันทึกเก่าๆ เขาเห็นเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่หายไปในบ้านนี้หลายปี ยายลีปรากฏตัวอยู่ข้างเด็กหญิงคนนั้น เสียงร้องไห้แผ่วเบาก้องอยู่ในห้อง พระอาจารย์เริ่มรู้ว่า ยายลีไม่ได้เพียงแค่ผู้เฝ้าบ้านเท่านั้น แต่เธอมีบทบาทสำคัญในความลึกลับของบ้านหลังนี้ ขณะสำรวจ พระอาจารย์สังเกตรอยเท้าที่เกิดขึ้นใหม่บนพื้นไม้เปียก รอยเท้านั้นพุ่งตรงไปยังตู้ไม้เก่า เมื่อเขาเปิดตู้ เห็นสมุดบันทึกเล่มเล็กอีกเล่มซ่อนอยู่ภายใน ลายมือเขียนด้วยหมึกเก่าและเลอะเทอะ แต่สามารถอ่านได้บ้าง บ้านนี้เต็มไปด้วยวิญญาณที่ไม่สามารถไปไหน และฉันก็ยังต้องอยู่เพื่อเฝ้าพวกเขา ยายลีพูดเสียงแผ่วเบา พระอาจารย์ได้ยินชัดเจนเหมือนเสียงกระซิบที่ตามเขามาตลอดคืน เขาสังเกตว่ามือของยายลียังคงถือเครื่องรางแกะสลักนั้นแน่นราวกับว่า กลัวจะสูญหาย ทันใดนั้น แสงเทียนกระพริบแรงเหมือนลมพัดแรงจากทุกทิศ พระอาจารย์เห็นเงาของใครบางคนวิ่งผ่านผนังม่าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาก้องอยู่ในอากาศ และรอยเท้าเปียกน้ำคุงเข้ามาหาพระอาจารย์ทุกครั้งที่เขาก้าวไปข้างหน้า พระอาจารย์ยืนตัวแข็ง แต่ยังคงสวดมนต์ต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเหมือนมีชีวิต และเขาเริ่มเข้าใจว่าบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดา ทุกเรื่องราง ทุกสมุดบันทึก ทุกเงา ทุกเสียง มีความเชื่อมโยงกับยายลีและอดีตที่เธอเก็บไว้
กลางคืนเข้าปกคลุมบ้านไม้เก่า ฝนที่ตกเมื่อคืนเริ่มซาลง แต่ความมืดและความเงียบ กลับยิ่งเพิ่มความหลอนให้บ้านหลังนี้ พระอาจารย์ก้องธรรมยังคงนั่งสวดมนต์อยู่กลางห้อง มือยกขึ้นสูง แต่สายตาไม่เคยละจากมุมมืดของบ้าน ทันใดนั้น พระอาจารย์สังเกตเห็นเงาเล็กๆ แวบหนึ่งเคลื่อนผ่านผนังบ้าน เงานั้นยืดออกจนใหญ่ขึ้นเหมือนกำลังเข้ามาใกล้ เขาก้าวถอยหลังช้าๆ แต่ทุกครั้งที่ก้าว เงานั้นเหมือนเคลื่อนตาม ไม่ว่าวางเท้าไปตรงไหน มันก็ปรากฏขึ้นตรงนั้น ยาย นี่มันคืออะไรครับ พระอาจารย์ถามเบาๆ มือยังคงสวดมนต์ ยายลียืนอยู่มุมห้อง แสงเทียนสะท้อนบนใบหน้าของเธอทำให้เห็นดวงตาที่แฝงความเศร้าและความกังวล แต่เธอกลับไม่พูดอะไร เพียงแค่ยกมือขึ้นชี้ไปที่เงา พระอาจารย์สังเกตเห็นว่าเงานั้นไม่ได้เป็นเงาปกติ มันไม่มีขอบชัดเจน แต่เหมือนหมอกเข้มๆ คล้ายมีชีวิต เคลื่อนไหวเองตามจังหวะฝีเท้าของเขา เงานั้นยืดออกไปจนเกือบสัมผัสตัวเขา พระอาจารย์เริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่เข้ามาจากเงา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังก้องขึ้นในห้อง เสียงเหมือนหญิงสาวบางคน แต่ก็ผสมกับเสียงเด็กๆ พระอาจารย์ขนลุก แต่ยังคงสวดวนต่อไป ความรู้สึกเหมือนมีสายตาจากหลายดวงจับจ้องเขาอยู่รอบๆ ยายลียื่นมือไปสัมผัสเงานั้นอย่างแผ่วเบา ราวกับพูดคุยกับมัน พระอาจารย์สังเกตเห็นน้ำตาไหลรินลงบนใบหน้าของเธอ และได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ภัย ช่วยพวกเขาหน่อย พระอาจารย์รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากเงา แต่ก็ยังคงยืนตัวตรง ใช้บทสวดมนต์สูงสุดเพื่อป้องกันตัว ขณะเดียวกันก็เริ่มเข้าใจว่า เงานี้คือส่วนหนึ่งของวิญญาณที่ยังถูกผูกไว้กับบ้าน และยายลีคือผู้คุมประตูวิญญาณเหล่านั้น เวลาเหมือนหยุดนิ่ง เสียงลม เสียงฝีเท้า และเสียงหัวเราะผสมกัน กลายเป็นบรรยากาศตึงเครียด พระอาจารย์ต้องใช้ทั้งสติและความกล้าเพื่อไม่ให้ถูกดึงเข้าไปในความมืด
เขาเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ มือยังคงยกสวดมนต์ เงายืดออกเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสตัวเขา พระอาจารย์ยืนหยัด มองไปที่ยายลีที่ยืนนิ่ง เขารู้ว่าความรอดและการปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด ขึ้นอยู่กับการทำความเข้าใจและความกล้าหาญของเขา ทันใดนั้น แสงเทียนกระพริบแรง เงานั้นเหมือนยืดตัวใหญ่ขึ้นจนเต็มห้อง แต่พอพระอาจารย์ส่งเสียงสวดมนต์สูงสุด เงาเริ่มกระพริบและค่อยๆจางไป จนเหลือเพียงร่างของยายลีที่ยังคงยืนเงียบอยู่ พระอาจารย์ถอนหายใจเบาๆ รู้สึกถึงความสงบชั่วคราว แต่ก็ยังไม่กล้าเงยหน้าขึ้นเต็มๆ เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า บ้านหลังนี้ไม่ได้ธรรมดา และเงาที่ไม่ยอมไป คือสัญญาณเตือนถึงสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ลึกในบ้านนี้
หลังจากคืนที่เจอเงาไม่ยอมไป พระอาจารย์ก้องธรรมตัดสินใจขึ้นกุฏิไม้เก่าที่อยู่ด้านหลังบ้าน เพื่อตั้งสติและพักผ่อน ร่างกายเหนื่อยล้าจากการเผชิญหน้ากับความลี้ลับ แต่ความรู้สึกหวาดระแวงยังไม่จาง พระอาจารย์หลับตาลงเพียงชั่วครู่ กลับพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในห้องมืดสนิท ห้องนั้นคล้ายกับบ้านไม้เก่าที่เขาอยู่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างดูบิดเบี้ยว เงาของมุมห้องยืดออกและขยับราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น เขาเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่มุมห้อง ร่างเล็กใส่ชุดขาวเปื้อนฝุ่นและคราบน้ำตา ดวงตาของเธอว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเศร้า เสียงร้องไห้แผ่วเบาแทรกผ่านอากาศ พระอาจารย์ก้าวเข้าไปใกล้ แต่เท้าเขาหนักขึ้นเหมือนถูกแรงบางอย่างดึงไว้ จากมุมหนึ่งของห้อง ปรากฏร่างของยายลียืนอยู่มุมมืด มือเธอถือเครื่องรางไม้เก่า แสงเทียนสะท้อนบนใบหน้าเหี่ยวย่น น้ำตาไหลรินลงแก้ม แต่สายตาเธอแฝงความมั่นใจและความเศร้า พระอาจารย์รู้สึกได้ว่า ยายลีไม่เพียงเฝ้าบ้านแต่กำลังคอยปกป้องวิญญาณเหล่านี้ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกัน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนวน พระอาจารย์พยายามสวดมนต์แต่เสียงเหล่านั้นกลับดังก้องในหัว เขาเห็นเงาของผู้คนที่เคยหายไป ลอยอยู่รอบๆห้อง ร่างของเด็กหญิงค่อยๆลอยสูงขึ้น ก่อนที่จะหายไปอย่างลึกลับ ช่วยพวกเขาหน่อย ช่วยพวกเขา เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวพระอาจารย์ เขาพยายามตั้งสติ ใช้บทสวดมนต์สูงสุด มือยกสูงและจิตใจตั้งมั่นในสมาธิ
ฝันร้ายนั้นเหมือนถูกหยุดชั่วขณะ แต่บรรยากาศรอบตัวยังคงหนาวเยือกและเต็มไปด้วยรอยเท้าของวิญญาณที่ปรากฏและหายไปตลอดเวลา พระอาจารย์รู้ว่าถ้าต้องการช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ เขาต้องเข้าใจอดีตของบ้านและความลับของยายเลียให้ลึกที่สุด ตอนนี้ฝันและความจริงเริ่มทับซ้อนกัน เขาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือฝันและอะไรคือความจริง แต่ใจของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือ เมื่อพระอาจารย์ตื่นขึ้นอีกครั้ง เห็นตัวเองอยู่บนที่นอนในกุฏิ ฝนหยุดแล้ว แต่รอยน้ำบนพื้นและรอยเท้าที่ทอดยาวทั่วกุฏิยังคงอยู่เหมือนเตือนว่าทุกสิ่งที่ฝันไม่ใช่เรื่องหลอกลวง
ค่ำคืนกลับมาอีกครั้ง บ้านไม้เก่ากลางป่าดูเหมือนมีชีวิต ฝนที่เพิ่งหยุดทำให้ความชื้นในอากาศหนาทึบ พระอาจารย์ก้องธรรมยืนอยู่หน้าบ้าน มือยังคงถือสมุดบันทึกเก่า เขาได้ยินเสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังก้องจากใต้ถุนบ้าน เสียงร้องนั้นเศร้าและทรมาน พระอาจารย์รู้สึกขนลุกยืนตรง น้ำค้างหยดจากหลังคาโดนผิวหนัง เหมือนมีมือเย็นๆแตะตัวเขา ยาย เสียงนี้มาจากไหนครับ พระอาจารย์ถามเบาๆ ยายลีไม่ตอบ แต่อยู่ข้างๆเขา มือของเธอสั่นเล็กน้อย และดวงตาแดงเหมือนเต็มไปด้วยความเศร้า พระอาจารย์ตัดสินใจลงไปยังใต้ถุนบ้าน ไม้เก่าครืนทุกย่างก้าว เสียงร้องไห้ยิ่งชัดขึ้นเหมือนเข้ามาใกล้ตัว ใต้ถุนมีรูปปั้นเก่าของหญิงสาว ผิวสีซีด เปื้อนฝุ่นและความชื้น น้ำตาเปียกบนแก้มรูปปั้นยังคงปรากฏอยู่ รอยมือเก่าที่ถูกแกะสลักลงบนเครื่องราง กระจัดกระจายรอบๆรูปปั้น พระอาจารย์รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังคงสิงสถิตอยู่ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก้องในหูเขา ช่วยพวกเรา ปลดปล่อยเรา ยายลียืนนิ่งอยู่ข้างรูปปั้น มือของเธอถือเครื่องรางไม้เก่าแน่น ราวกับป้องกันไม่ให้สิ่งลี้ลับหลุดออกไป พระอาจารย์รู้ทันทีว่าวิญญาณเหล่านี้ยังถูกผูกไว้ด้วยพลังบางอย่าง และยายลีคือผู้คุมประตูวิญญาณ เสียงร้องไห้สูงขึ้นจนราวกับผสมกับเสียงหัวเราะและเสียงลม เขาพยายามตั้งสติ สวดมนต์เบาๆ แต่ทุกคำสวดเหมือนสะท้อนกลับมารอบๆตัวเขา เขาเห็นเงาคุ้มเด็กหญิงหลายคนลอยวนอยู่เหนือรูปปั้น บางครั้งเหมือนวิ่งไปมารอบๆตัวเขาแต่ก็หายไปทันที พระอาจารย์ค่อยๆ วางมือบนรูปปั้น แสงเทียนสะท้อนบนเงาของเธอ ร่างวิญญาณค่อยๆ จางลงทีละน้อย แต่ไม่ทั้งหมด เขารู้ว่าต้องเข้าใจอดีตทั้งหมดของบ้านและความลับของยายลี เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่เหลือ บรรยากาศรอบบ้านเย็นเยือก เสียงร้องไห้ค่อยๆเงียบลง แต่ความเงียบกลับหนักแน่น พระอาจารย์ถอนหายใจเบาๆ รู้ว่าคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความลี้ลับที่เขาต้องเผชิญ
รุ่งเช้า พระอาจารย์ก้องธรรมยังคงนั่งอยู่ในบ้านไม้เก่า มือจับสมุดบันทึกเล่มเก่าที่พบก่อนหน้าอย่างระมัดระวัง บรรยากาศรอบบ้านสงบ แต่ความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงอยู่ พระอาจารย์รู้ว่าคืนที่ผ่านมา วิญญาณหลายตนยังคงสิงสถิตอยู่ และยายลีคือกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยพวกเขา เขาเปิดสมุดบันทึกหน้าแรก ลายมือเก่าขนาดเล็ก และบรรจุข้อความเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ บ้านไม้กลางป่า ที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตอย่างไม่สงบ ยายลีถูกเลือกให้เป็นผู้คุมประตูวิญญาณตั้งแต่เด็ก ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย แต่เมื่อพระอาจารย์พลิกไปหน้าถัดไป เขาพบเรื่องราวที่น่าขนลุก เกี่ยวกับเด็กหญิงและชายหนุ่มหลายคนที่เข้ามาในบ้าน แต่หายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบร่าง พวกเขาถูกผูกไว้กับบ้านด้วยเครื่องรางและมนต์คาถาเก่า ซึ่งยายลีต้องดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณเหล่านั้นออกไปสร้างความวุ่นวาย พระอาจารย์เริ่มเข้าใจว่ายายลีมิได้เป็นเพียงหญิงชราธรรมดา แต่เธอมีบทบาทสำคัญในการคุมวิญญาณทั้งหมด และการอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังนี้ตลอดหลายปีทำให้เธอมีสายสัมพันธ์กับวิญญาณลึกลับเหล่านั้น ขณะนั้นยายลีเดินเข้ามาใกล้ พระอาจารย์เห็นน้ำตาไหลรินบนแก้มของเธอ เธอพูดเสียงเบา แทบกระซิบ พระอาจารย์ พวกเขายังติดอยู่ ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อล็อกวิญญาณเหล่านี้ไม่ให้หลุดไป แต่ฉันเหนื่อยแล้ว พระอาจารย์รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากบ้าน เขาจับมือยายลีและสวดมนต์สูงสุด เพื่อสร้างกำลังใจให้กับเธอ และพร้อมที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น ขั้นใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบา และเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง รอบบ้านเหมือนมีร่างเงาของคนลอยวนอยู่ พระอาจารย์มองไปที่พื้น เห็นรอยเท้าเปียกน้ำและเครื่องรางที่กระจัดกระจาย แสงเทียนสลัวลงสร้างเงาที่บิดเบือน แต่เขาไม่หวั่น เขารู้ว่าความลับทั้งหมดอยู่ในสมุดบันทึกนี้ และต้องใช้มันปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ ยายลียกมือชี้ไปอย่างหน้าสุดท้าย พระอาจารย์เปิดดูพบคาถาเก่าแก่พร้อมคำสั่งสอนเกี่ยวกับการปลดปล่อยวิญญาณ การเข้าใจอดีตของบ้าน และวิธีเชื่อมโยงพลังจิตของเขาเข้ากับยายลีเพื่อคลายพันธนาการของวิญญาณทั้งหมด พระอาจารย์ถอนหายใจยาว รู้ว่าคืนนี้ เขาจะได้เผชิญหน้ากับความลี้ลับทั้งหมดอย่างเต็มตัว และยายลีจะเป็นทั้งคู่มือและเงาที่ชี้ทางให้เขา
ค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง บ้านไม้เก่ากลางป่า กลายเป็นเงาสีดำสนิท ฝนหยุดแล้ว แต่หมอกหนาเย็นจะเยือกปกคลุมพื้น พระอาจารย์ก้องธรรมและยายลียืนอยู่กลางบ้าน พระอาจารย์ถือสมุดบันทึกเก่า ขณะที่ยายลีถือเครื่องรางไม้แน่นทั้งสองมือ ทันใดนั้น ความมืดในห้องเหมือนมีชีวิต เงาบิดเบี้ยวคล้ายมือที่ยาว และสายตาที่ซ่อนอยู่ตามผนังบ้าน เงาเหล่านั้นเริ่มขยับตามพระอาจารย์ทุกฝีก้าว เสียงกระซิบก้องกังวานรอบตัว ช่วย เรา ช่วยเรา เสียงร้องแผ่วเบาเต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด พระอาจารย์หยุดยืนหันไปมองยายลี น้ำตาของเธอไหลรินลงแก้ม เธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงมั่นคง คืนนี้เราจะปลดปล่อยพวกเขา ถ้าพระอาจารย์พร้อม ยายลีพูดเบาๆ พระอาจารย์พยักหน้ามือทั้งสองยกขึ้นสูงสวดมนต์ แสงเทียนสะท้อนกับเงาในห้อง จังหวะนั้นเอง วิญญาณที่ถูกผูกไว้ด้วยเครื่องรางและคาถาเริ่มปรากฏชัดขึ้นรอบบ้าน บางร่างเหมือนเด็กหญิงใส่ชุดขาว บางร่างเหมือนชายหนุ่มตาแดง พลังบางอย่างดึงพระอาจารย์และยายลีเข้าหากลางบ้าน รอยเท้าเปียกน้ำบนพื้นส่องแสงราวกับเป็นลวดลายวิญญาณ พระอาจารย์ใช้สมาธิเต็มที่สวดมนต์สูงสุดตามที่สมุดบันทึกสอน ยายลีวางเครื่องรางไม้บนพื้น รอบๆเครื่องรางเริ่มส่องแสงอ่อนๆ ราวกับเชื่อมโยงพลังจิตของเธอกับพระอาจารย์ วิญญาณที่เคยเศร้าและโกรธเคืองค่อยๆจางลง เงาที่บิดเบี้ยวเริ่มกลับสู่ความสงบ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาครั้งสุดท้าย ก่อนเงาทั้งหมดจางหายไป พระอาจารย์รู้สึกถึงความเงียบที่แท้จริง เป็นครั้งแรกในบ้านหลังนี้ แต่สายตาของเขายังคงจับอยู่ที่ยาลี เธอเหนื่อยแต่ร่างกายยังตั้งมั่น น้ำตายังคงไหล แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ พระอาจารย์ถอนหายใจเบาๆ รู้ว่าคืนนี้เป็นการทดสอบความกล้าและจิตใจของเขา เขาเข้าใจแล้วว่าวิญญาณและความลับทั้งหมดของบ้านหลังนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและการร่วมมือกับยายลี รุ่งสาง พระอาจารย์ก้องธรรมยังคงอยู่ในบ้านไม้เก่า ความมืดของค่ำคืนเริ่มจางไป แต่ความเงียบกลับหนักแน่นเหมือนเตือนถึงสิ่งที่ยังไม่จบ เขาจับสมุดบันทึกเก่าไว้แน่น พลิกใบหน้าสุดท้ายที่ยายลีเคยชี้ให้ดู บทสวดมนต์และคาถาที่เขียนไว้บ่งบอกถึงขั้นตอนสุดท้ายในการปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมด ยายลีเดินมาข้างๆพระอาจารย์ น้ำตาไหลรินแต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ พระอาจารย์ คืนนี้คือคืนสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะได้ไป ถ้าเราเข้มแข็งพอ เธอพูดเสียงเบา พระอาจารย์พยักหน้า มือทั้งสองยกขึ้นสูง สวดมนต์ตามบทสวดในสมุดบันทึก แสงเทียนและแสงเช้าเข้ามาผสมกับพลังวิญญาณที่กำลังล้อมรอบบ้าน ทันใดนั้น เงาที่เคยบิดเบี้ยวและวิญญาณเศร้าทั้งหลายเริ่มปรากฏชัดขึ้นรอบๆ พวกเขาเหมือนรวมตัวเป็นลำแสงบางๆที่ลอยขึ้นจากพื้นไม้ ยายหลี่วางเครื่องรางไม้ลงตรงกลางบ้าน พลังจากเครื่องรางเชื่อมโยงกับบทสวดของพระอาจารย์ วิญญาณที่เคยเศร้าและโกรธค่อยๆ จางลงทีละน้อย เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้แผ่วลงเรื่อยๆ ร่างวิญญาณค่อยๆ ลอยขึ้นสูงก่อนจะสลายไปในแสงอ่อนๆ พระอาจารย์รู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากบ้าน ร่างของเขาและยายลีเหมือนถูกล้อมด้วยพลังแห่งอดีต แต่ด้วยสมาธิและความร่วมมือทุกอย่างเริ่มสงบลง ยายลียืนตรง น้ำตาไหลริน แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ พระอาจารย์ก็ถอนหายใจยาว รู้ว่าทั้งสองได้ปลดปล่อยวิญญาณทั้งหมดแล้ว ทันใดนั้น สมุดบันทึกเก่าก็ส่องแสงอ่อนๆ ราวกับขอบคุณ ทั้งสองมองไปรอบบ้าน บ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงวิญญาณกลับสงบ เงาทั้งหมดหายไป เหลือเพียงความเงียบและความสงบ พระอาจารย์หันไปมองยายลี น้ำตาของเธอยังคงไหล แต่รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้า เธอก้าวเข้ามาใกล้ พระอาจารย์ ขอบคุณที่ช่วยฉันปลดปล่อยพวกเขา พระอาจารย์พยักหน้า เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและสงบที่เข้ามาแทนที่ความหลอน บ้านไม้เก่ากลางป่ากลับคืนสู่ความสงบ ยายลียังคงอยู่ แต่เธอไม่ต้องแบกรับภาระหนักอีกต่อไป วิญญาณที่ติดอยู่กับบ้านทั้งหมดได้รับการปลดปล่อย และความลี้ลับของบ้านค่อยๆเผยให้เห็นแสงแห่งความสงบ
รุ่งเช้า แสงแรกส่องลงมากระทบบ้านไม้เก่ากลางป่า หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยเงาและวิญญาณ พระอาจารย์ก้องธรรมและยายลียืนอยู่บนระเบียงบ้าน มือของทั้งคู่ยังกุมกันแน่น แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบและความเบาใจ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยรอยเท้าเปียกน้ำ เงาที่บิดเบี้ยว และเสียงร้องไห้แผ่วเบา ตอนนี้กลับเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ พระอาจารย์วางสมุดบันทึกเก่าไว้บนโต๊ะไม้เก่า พลิกหน้ากระดาษครั้งสุดท้าย พบข้อความเขียนด้วยลายมือยายลีตั้งแต่เด็ก ว่า ผู้ที่เข้ามาที่นี่และช่วยปลดปล่อยวิญญาณ จะได้รับความสงบ และบ้านหลังนี้จะไม่เป็นคุกของวิญญาณอีกต่อไป ยายลียิ้มบางๆ น้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความสุข เธอหันไปมองพระอาจารย์และพูดเบาๆ พระอาจารย์ เราได้ช่วยพวกเขาจริงๆแล้ว บ้านเนี้ยสงบแล้วจริงๆ พระอาจารย์พยักหน้า รู้สึกถึงความอบอุ่นเข้ามาแทนที่ความหนาวเยือก ความลี้ลับและความหลอนทั้งหมดถูกปลดปล่อย บ้านไม้เก่ากลางป่ากลายเป็นที่สงบ เงาที่เคยบิดเบี้ยวหายไป วิญญาณที่ติดอยู่ถูกนำไปสู่แสงสว่าง ทั้งสองก้าวออกไปยังลานหน้าบ้าน สายลมอ่อนพัดผ่าน เสียงน้ำไหลจากลำธารใกล้ๆ เป็นเสียงที่สดชื่นและสงบ ตั้งแต่วันนี้ บ้านหลังนี้จะเป็นที่พักสงบ ไม่ใช่คุกของวิญญาณอีกต่อไป พระอาจารย์กล่าว ยายลียิ้ม รู้ว่าหน้าที่ของเธอเสร็จสิ้นแล้ว แต่เธอยังอยู่เพื่อดูแลบ้าน และเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบแก่ทุกคนที่เข้ามา แสงอาทิตย์แรกส่องผ่านต้นไม้สูง สาดลงบนบ้านไม้เก่า พระอาจารย์และยายลีมองดูด้วยความสงบ รู้สึกถึงความอบอุ่น และความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างกัน บ้านที่เคยเป็นที่หลอนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบ ความเข้าใจและความเมตตา ทั้งสองยืนอยู่กลางแสงแรก ท่ามกลางสายลมอ่อน และความสงบที่ยืนยาวเหนือบ้านไม้เก่ากลางป่า สัญญาว่าจะปกป้องความสงบนี้ไม่ให้ใครหรือสิ่งใดทำลาย บ้านไม้เก่า กลางป่า ไม่หลอนอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยแสงแห่งความสงบและความหวัง